ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้มากที่สุด
ในหลวงท่านยังทำจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
โครงการที่ที่ใช้ปลูกป่านี้ก็พยายามจะสร้างป่าให้เกิดความสมบูรณ์ให้เกิดความชุ่มชื้น ชาวบ้านก็อาศัยป่าแห่งนี้เป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตเขาแล้วก็การเป็นอยู่ที่ พระเจ้าอยู่หัวของเราตรัสเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็มาตรงตรงกับหลักคำว่าสันโดษพระสงฆ์เองก็มีชีวิตอยู่แบบสันโดษอยู่ จะ มีการทำบุญอุทิศเพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านพ่อหลวงของเราท่านทำตนเป็นแบบอย่าง แล้วก็ยังประพฤติปฏิบัติอยู่ในหลักของศีลธรรมมาโดยตลอด ถ้าเราสามารถมีศีลห้าเป็นสิ่งที่ปฏิบัติ อาตมาเชื่อว่า สังคมเมืองไทยเราเกิดความผาสุกในหลวงของเราคงจะเป็นสุขใจ